อันดับที่ 10 ความเป็นมา คนรุ่นเก่าเล่าสืบต่อกันมาว่าวัดไร่ขิงก่อตั้งขึ้นมาในพ.ศ. 2394 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 โดยสมเด็จพุทธจารย์พุกจากวัดศาลาปูนเป็นผู้ก่อตั้งโดยอยู่บริเวณริมแม่น้ำนครชัยศรีอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งที่มาของชื่อไร่ขิงมาจากพื้นที่นี้ในอดีตมีชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากพวกเขานิยมปลูกขิงกันแทบทุกครัวเรือนในสมัยนั้นจึงเรียกชุมชนแถบนี้ว่าไร่ขิงจากนั้นเมื่อมีการสร้างวัดขึ้นมาจึงตั้งชื่อว่าวัดไร่ขิงตามไปด้วยแม้ว่าต่อมาในพ.ศ. 2446 สมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้นจะทรงตั้งชื่อวัดให้ใหม่เป็นวัดมงคลจินดารามแต่ผู้คนก็ยังนิยมเรียกว่าวัดไร่ขิงอยู่ดีและเรียกแบบนั้นสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 9 หลวงพ่อวัดไร่ขิง เมื่อพูดถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นพระอริยสงฆ์แต่ทว่าจริงๆแล้วนี่คือชื่อของพระประธานในพระอุโบสถโดยเป็นพระพุทธรูปปางสำริดปางมารวิชัยที่มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากส่วนที่มาที่ไปของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้นก็มีตำนานเล่าสืบทอดกันมาหลายแบบแต่หน้าที่นี้เราจะขอยกตัวอย่างมา2แบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดโดยตำนานที่1กล่าวว่าหลังจากที่ก่อสร้างวัดเสร็จแล้วได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาจากวัดศาลาปูนซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพุทธจารย์พุกเป็นเจ้าอาวาสและแบบที่2กล่าวกันว่านี่คือ1ใน5พระพุทธรูปลอยน้ำในตำนานโดยหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้นลอยมาตามแม่น้ำท่าจีนแล้วเมื่อมาถึงบริเวณวัดไร่ขิงปรากฏว่าเกิดกระแสน้ำวนอย่างรุนแรงจนทำให้องค์พระไหลต่อไปไม่ได้ผู้คนในสมัยนั้นจึงเชื่อว่าองค์พระมีความประสงค์จะสถิตอยู่ณที่แห่งนี้จึงมีการอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานในพระอุโบสถแต่ไม่ว่าสุดท้ายแล้วที่มาจะเป็นแบบใดหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในลุ่มแม่น้ำท่าจีนและเป็นที่เล่าขานกันว่าผู้ใดที่ไปกราบไหว้ขอพรก็มักจะสำเร็จสมหวังทุกประการ อันดับที่ 8 เหรียญรุ่นแรก พระเครื่องกับสังคมไทยคือสิ่งที่อยู่คู่กันมานานนับร้อยปีและในกรณีของหลวงพ่อวัดไร่ขิงเองก็เช่นเดียวกันโดยเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นมาในพ.ศ. 2467 โดยมีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มพิมพ์เสมาเนื้อทองแดงด้านหน้าเป็นรูปจำลองของหลวงพ่อวัดไร่ขิงส่วนด้านหลังเป็นยันต์อักขระขอมโบราณซึ่งในวงการพระเครื่องยกย่องให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญพระพุทธของเมืองไทยจึงกลายเป็นสุดยอดปรารถนาของใครหลายๆคนส่วนมูลค่าการเช่าหาเปลี่ยนมือนั้นก็มีตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านบาทซึ่งถ้าหากว่าเป็นเหรียญสภาพเดิมๆสวยแชมป์สมบูรณ์ราคาอาจพุ่งไปถึง 4-5 ล้านบาท อันดับที่ 7 เปิด 24 ชั่วโมง เป็นที่รู้กันดีว่าคนไทยพุทธส่วนใหญ่นิยมทำบุญและสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล มีหลายคนที่ชอบไปสวดมนต์ที่วัดเพราะทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากกว่าที่อื่น ซึ่งโดยทั่วไปแล้ววัดส่วนใหญ่จะมีเวลาเปิดปิดที่แน่นอน แต่ทว่าวัดไร่ขิงนั้นต่างออกไป เพราะทางวัดเปิดให้ประชาชนเข้ามาสวดมนต์ที่พระอุโบสถได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งทำแบบนี้ต่อเนื่องมานานนับ 10 ปีแล้ว โดยมาจากแนวคิดที่ว่าการสวดมนต์คือการฝึกจิตที่สำคัญอย่างหนึ่ง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายไม่ควรถูกจำกัดด้วยเวลาหรือเทศกาลใดๆ บางคนอาจจะสะดวกตอนกลางวัน บางคนสะดวกตอนกลางคืน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็สามารถเข้ามาสวดมนต์ที่พระอุโบสถได้ตลอดเวลา อันดับที่ 6 เทศกาลหลัก ด้วยความที่วัดไร่ขิงเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก จึงเป็นธรรมดาที่ในแต่ละปีจะมีการจัดงานเทศกาลต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเทศกาลหลักจริงๆ ก็จะมีอยู่ 2 เทศกาล 1 คือเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่จัดขึ้นในเดือนเมษายนของทุกปี กิจกรรมสำคัญคือพิธีปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง และ 2 คืองานนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคลที่จัดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกปี กิจกรรมสำคัญคือพิธีนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งนอกจาก2งานนี้จริงๆแล้วก็ยังมีงานยิบย่อยอีกมากมายหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดทั้งปี ซึ่งในแต่ละงานก็จะมีพิธีกรรมทางศาสนา มีร้านค้าร้านอาหารมากมายมาเปิดให้บริการ จึงไม่แปลกอะไรที่จะมีผู้คนมาร่วมงานหลักแสนคนต่อปี อันดับที่ 5 แหล่งรายได้ part ที่ 1 แน่นอนว่าโดยความที่วัดไร่ขิงเป็นวัดขนาดใหญ่และได้รับความนิยมจากประชาชนสูงมากจึงทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลดังนั้นในข้อที่ 5 และ 4 เราจะกล่าวถึงแหล่งรายได้หลักๆของวัดไร่ขิง เริ่มต้นกันที่แหล่งรายได้ที่ 1 ก็คือตู้บริจาคภายในวัดที่มีอยู่ 185 ตู้มีทั้งตู้บริจาคสำหรับค่าไฟค่าดอกไม้ธูปเทียนทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์และอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งในวันธรรมดาจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทแต่ถ้าหากเป็นวันสำคัญทางศาสนาหรือเทศกาลต่างๆรายได้สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ 1 ล้านบาทรายได้แหล่งที่ 2 คือค่าเช่าแผงในงานเทศกาลเอาแค่ 2 งานจากข้อที่แล้วค่าเช่าแผงรวมกันต่อ 1 ปีก็มากถึง 35 ล้านบาทนี่ยังไม่นับรวมเทศกาลย่อยๆอีกหลายงานแหล่งรายได้ที่ 3 คือค่าเช่าแผงและร้านค้าปกติที่มีทั้งตลาดนัดประจำสัปดาห์และร้านค้าภายในวัดโดยค่าเช่าแผงเหล่านี้สร้างรายได้เข้าวัดหลักแสนถึงหลักล้านบาทต่อเดือน อันดับที่ 4 แหล่งรายได้ part ที่ 2 มาต่อกันที่แหล่งรายได้ที่ 4 ก็คือการให้เช่าบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือพระบูชาก็จะมีคนเข้ามาเช่าหาอยู่ตลอดมีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหลายหมื่นบาทห รวมๆกันแล้วรายได้แต่ละปีอาจอยู่ที่ราวๆ 15-20 ล้านบาทแหล่งรายได้ที่ 5 คือการทำบุญทอดผ้าป่าและทอดกฐิน ซึ่งในแต่ละวาระจะมีรายได้แตกต่างกันออกไป แต่ในภาพรวมก็จะอยู่ในหลักแสนถึงหลักล้านบาท และรายได้แหล่งที่ 6 คือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวัดไร่ขิง อันได้แก่มูลนิธิวัดไร่ขิง มูลนิธิเมตตาประชารักษ์ และมูลนิธิพระอุมาลีคุณูปมาจารย์ ซึ่งข้อมูลล่าสุดระบุว่าแค่ในพ.ศ. 2567 เพียงแค่ปีเดียว รายได้จากทุกทางรวมกันอยู่ที่ประมาณ 167 ล้านบาท อันดับที่ 3 เจ้าคุณแย้ม ในข้อนี้จะกล่าวถึงประวัติของเจ้าคุณแย้ม หรือพระธรรมวชิรานุวัตรอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง โดยมีชื่อเดิมว่าแย้ม เกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2498 พื้นเพเป็นคนจังหวัดนครปฐมซึ่งในตอนที่อายุได้ 12 ปี ก็บรรพชาเป็นสามเณรต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 20 ปีบริบูรณ์จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยตลอดช่วงเวลานี้ก็ดำรงสมณเพศที่วัดไร่ขิงมาโดยตลอด จากนั้นก็ศึกษาพระธรรมมาเรื่อยๆ จนสอบนักธรรมชั้นเอกและเปรียญธรรม3ประโยคได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆทางคณะสงฆ์ก็ค่อยๆไต่ลำดับจากพระครูชั้นโทไปจนถึงเจ้าคณะภาค 14 และตลอดเวลาที่ครองสมณเพศนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากให้ความเคารพ ใครๆต่างก็กล่าวว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ มีปฏิปทาดี ประพฤติดีประพฤติชอบมาโดยตลอด จนกระทั่งเกิดคดีความในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนแรงมากในสังคมไทย อันดับที่ 2 คดีความ เรื่องราวของเจ้าคุณแย้มที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคม มีจุดเริ่มต้นมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกณฑ์ที่เคยเป็นนักเรียนในโรงเรียนวัดไร่ขิง จนเมื่อปีพ.ศ. 2563 เกณฑ์ก็เริ่มมายืมเงินเจ้าคุณแย้ม จากนั้นก็มีการติดต่อกันเรื่อยๆ จนทำให้สนิทสนมกันมากขึ้น ซึ่งในเนื้อข่าวระบุว่าถึงขนาดที่มีการวิดีโอคอลทางเพศด้วยซ้ำไป แล้วเกณฑ์ก็ใช้สิ่งนี้มาข่มขู่เจ้าคุณแย้มเพื่อให้โอนเงินเรื่อยๆซึ่งแรกๆเจ้าคุณแย้มก็ใช้เงินของตัวเอง แต่ทว่าเมื่อเงินส่วนตัวหมดไป ก็ไปเอาเงินที่เป็นของวัดไร่ขิงมาโอนให้ โดยมีวิธีการดังนี้ เจ้าคุณแย้มใช้ตำแหน่งเจ้าอาวาสสั่งเปลี่ยนระบบการเงินของวัด จากเดิมที่รายได้ต้องเข้าบัญชีวัด ก็เปลี่ยนมาเข้าบัญชีของเจ้าคุณแย้มโดยตรง จากนั้นจึงโอนไปให้คนใกล้ชิดอีกหลายคน แล้วให้โอนต่อไปที่เกณฑ์อีกที พวกเขาทำแบบนี้อยู่นานหลายปี จนมียอดรวม 847 ล้านบาทส่วนทางด้านของเกณฑ์นั้น เธอก็เอาเงินเหล่านี้ไปเล่นเว็บพนัน ได้บ้างเสียบ้าง จนมีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งณวันที่เราจัดทำคลิปนี้ คดีก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด โดยยังมีตัวละครกับข้อมูลใหม่ๆ ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามต่อไปว่า คดีนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน อันดับที่ 1 วิกฤตศรัทธา จากคดีความที่เกิดขึ้นทำให้ตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ ประชาชนจำนวนมากที่เคยไปทำบุญที่วัดไร่ขิง ต่างก็พากันรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก รู้สึกราวกับว่าถูกหักหลัง เพราะคิดว่าเงินที่พวกเขาทำบุญจะถูกนำไปทำสาธารณประโยชน์ แต่ปลายทางกลับเป็นเว็บพนันไปซะอย่างนั้น จึงทำให้ความเชื่อใจที่เคยมี แปลเปลี่ยนเป็นความระแวงสงสัย จึงไม่แปลกอะไรในช่วงเวลาที่เป็นข่าว ผู้คนจะไปทำบุญที่วัดไร่ขิงน้อยลงแต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นจริง มีการยักยอกเงินวัดจริงๆ แต่ทว่าความผิดทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากตัวบุคคล ซึ่งไม่ใช่พระทั้งหมดภายในวัด และหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม แม้ว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะ แต่เราเชื่อว่าในอนาคตเมื่อวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้ วัดไร่ขิงจะกลับมาเป็นวัดที่เนืองแน่นเต็มไปด้วยผู้แสวงบุญอีกครั้ง